จากที่หยุดวันปีใหม่ไปก็ ก็ต้องเตือนตัวเองเยอะๆค่ะ เพราะว่าจิตไม่ได้รับการอบรมอะไรเงี้ย ก็ต้องเข้าหา สัตบุรุษก็คือต้องต้องโทรหาท่านอาจารย์จินตนา หรือว่าก็ต้องดับผัสสะด้วยตัวเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะมี มีที่เขาหลุดไม่ได้นั่งรอบเช้าแบบวันเว้นวันอย่างเงี้ยค่ะ ท่านอาจารย์ก็จะมีนั่งสลับ กับไม่ได้นั่งบ้าง ก็จะมีนิวรณ์ห้าความขี้เกียจอะไรตรงเนี้ยเขาเข้ามา แต่ช่วงเย็นๆกลางคืนก็จะ ทำทุกอย่างไม่ได้บกพร่องนะคะ ก่อนจะนั่งสมาธิก็จะ มีการเคลียร์พื้นที่หมายถึงว่าไม่ได้เคลียร์บนอาสนะเจ้าค่ะ แต่ว่า ก็เคลียร์ด้วยการทำกิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ให้เขาต่อเนื่องให้เขา ให้เขาพร้อมก่อนที่จะไปนั่งสมาธิอะค่ะ แล้วพอไปนั่งสมาธิ ก็จะเข้าสู่ระบบ อืม ที่มี สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาอยู่อยู่แค่ตรงเนี้ยค่ะ ยังไม่เข้า เอ่ออุเบกขาข้าพเจ้าก็นั่งดับ ดับกามสัญญาดับวิตกตรงนั้นนะคะ ดับให้เขาเบาบางลงค่ะ แล้ว พอเขาเกิดสภาวะที่สำรวมจิตไว้ที่ปลายจมูกก็จะ ก็จะมีความสุข สุขที่ใจเกิดขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นก็จะมี ทุกขเวทนาทำไหลไปสู่ธรรมก็เป็นทุกขเวทนาแบบปานกลางเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย บางวันก็เจ็บ เจ็บหลัง บางวันก็เจ็บขา เขาก็สลับกันไป แต่ว่าสภาวะที่จะไปเสวยทุกขเวทนาอย่างหนักยังไม่เกิดขึ้นค่ะท่านอาจารย์ เรา
ถือก็อย่าไปยึดเนาะว่าจะต้องเสวย ทุกเวทนาอย่าง อย่างมากมายรุนแรงเพราะว่า ผู้ที่บรรลุมาแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อ ฌานเสื่อมเมื่อกลับขึ้นมาทำใหม่ นะครับเริ่มใหม่อย่างเงี้ย ก็จะมีบ้างแต่ก็จะไม่แรงกล้าเหมือนกับตอนที่บรรลุใหม่ๆนะครับ บางธรรมที่เรามีอินทรีย์แข็งแรงเนี่ย บางสมาธิบางธรรมเขาจะผ่านด้วยความรวดเร็วก็ได้ นะครับนั่นขึ้นอยู่กับ องค์สมาธิที่เป็นคุณวิเศษที่มีอยู่ในตัวเราแต่ละท่านแต่ละท่าน นะบางท่านอาจจะผ่านเล็กน้อยแต่การเล็กน้อยจริงๆอ่ะเป็นเป็นเรื่องใหญ่ เป็นของหนัก ที่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องผ่านถ้าไม่ผ่านไม่ได้นะครับแต่ว่าที่บอกว่าเล็กน้อยนี่หมายความว่าถ้าเขามีคุณวิเศษ เขามีกำลังแข็งกล้า นะครับเขามีคุณวิเศษเขามีกำลังเขาจะผ่านเหมือนเล็กน้อยไม่เยอะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีคุณวิเศษ นะครับกำลังแข็งแรงอันนี้จะมีเวทนาแรงกล้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่ทำมาแต่ปางก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ในภพนี้ชาตินี้ก็ต้องสร้างความเพียรให้ไปเชื่อมกับปางก่อนให้ได้ นะครับมันก็เชื่อมต่อกันได้แล้วเราทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ย ก็จะส่งผลถึงภพปัจจุบัน นะครับปัจจุบันเราเกิดมาเพื่อการบรรลุธรรม ไม่ได้เกิดมาเพื่ออย่างอื่น อย่างอื่นที่เรากระทำมันอยู่เป็นกิจการงานเป็นอาชีพเป็นครอบครัวสามีภรรยาพ่อแม่ลูก ญาติสายโลหิตมวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงบริวารอันนี้เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้เราเนี่ย ไปให้ถึงฝั่งฝั่ง นะครับข้ามโอฆะแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละท่านที่มีอยู่ ก็จะ เปรียบเปรียบประหนึ่งคล้ายๆเป็นครูเรามาสอนเราอีกทีถ้าเราเข้าใจนะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไปต่อล้อต่อเถียงจะไปทะเลาะกับเขานั่นแหละ นั่นก็คือโดนนิวรณ์ครอบงำ นะวิตกวิจารฌานฤาษีถล่ม
เจ้าค่ะ
ก็ไม่สามารถ นะก็จะบรรลุธรรมไม่ได้ตรงนั้น ก็จะซ้ำอยู่อย่างนั้นซ้ำอยู่อย่างนั้นจะทำให้ฌานเสื่อมไปเรื่อยเสื่อมไปเรื่อย แล้วก็ซ้ำอยู่จนกระทั่งไม่สามารถเมื่อไม่สามารถก็ต้องโอ้โห ยาวเลยครับเนี่ย นะครับก็ไม่รู้อีกกี่ภพกี่ชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเราก็ต้องรีบขวนขวาย นะครับ อย่างแรงกล้าสู้เขาพักหนึ่งนะไม่นานเหมือนท่านอาจารย์ทั้งหลาย ก็อยู่ในเลนของ สามถึงห้า ปี นะครับ ก็ไม่ได้ยากมากมาย นะครับอดทนนิดหนึ่งนะครับไม่ทำให้เราเสีย ในส่วนที่เราควรจะเสียมีแต่ได้ เมื่อบรรลุแล้วมีแต่ได้เนาะในขณะที่ทำช่วงแรกก็จะเหนื่อยแสนสาหัสเป็นธรรมดานะเป็นธรรมดา เหมือนเราจะ ขึ้นมาเป็นมหาเศรษฐีก็เช่นกันก็ต้องทำงานหนัก ทำงานมากกว่าท่านอื่น นะถึงจะมาเกิดความร่ำรวย มากลายแก่แหวนเงินทองที่ทำกันมา การเดินมาก็เช่นกันก็จะได้อมตะ ใช่ไหมครับก็ต้องผ่านขั้นตอนความเป็นอริยะเป็นลำดับลำดับ นะครับเนื่องจากความสกปรกเนาะ ความที่ มีราคะโทสะโมหะ นะที่มีอยู่ในแต่ละท่านมีทิฏฐิที่ผิดมีมานะ นะ มีราคานุสัยมานานุสัยปฏิฆาสัญญาเต็มไปหมด ก็ต้องถูกชำระ ด้วยมรรควิธีสังเลขธรรม นะครับ เมื่อขณะที่มีการชำระก็จะมี บุญเก่าๆที่ทำไว้ก็จะทำให้เกิดคุณวิเศษเพื่อมาช่วยผ่อนปลน ทำให้ท่านสามารถจะต่อสู้ได้ง่ายขึ้น นะครับกับกิเลสมารเพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านจะต้องผ่านก็คือนิวรณ์ห้านั่นแหละ นะครับผ่านเขาให้ได้แต่ละสมาธิแต่ละธรรม แต่ละฌานเพราะฉะนั้นจึงเป็นพระองค์จึงตรัสเป็นทางทุรุกันดาร มีความงามเต็มไปหมด ไม่มีทางไปแบบสบายๆหรอกอย่าไปคิดว่าปฏิบัติธรรมจะสบายไม่มีทาง นะต่อให้มีคุณวิเศษก็ไม่ได้สบายเพียงแต่ว่า ดีหน่อยหนึ่งนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราไม่เป็นไรนะครับเพราะสุดท้ายก็จะมีทุกท่าน นะครับแต่จะไปมีตอนบั้นปลายสุดท้ายนู่น นะครับ ฌานเดชานะฌานเดชาสมาเดชาสมาบัติ อันนั้นก็ต้องมีทุกท่านอยู่แล้วตรงนั้น แต่ว่าถ้าระหว่างทางถ้ามีก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับแต่ละท่านแต่ประมาทไม่ได้ไงไม่ใช่ว่ามีคุณวิเศษแล้วฌานจะไม่เสื่อมใช่ไหมศิษย์พี่ที่ปฏิบัติอยู่ก็มีอยู่นะครับมีคุณวิเศษก็ประมาทได้ประมาทได้ก็เสื่อมได้ อย่างเช่นท่านวัชรี ใช่ไหมก็กลับขึ้นมาได้ท่านก็เก่งท่านท่านก็มีอินทรีย์ที่แข็งแรง นะครับก็ไม่เป็นไรท่านก็เดินมรรคต่อไปทำแบบนี้แหละนะไอ้ที่มันผิดพลาดก็พลาดไปนะที่มันเป็นเหตุปัจจัยที่ไม่สมบูรณ์ก็ช่างเขาไม่เป็นไรอันนี้เราก็เริ่มใหม่ นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทำต่อไปสู้ต่อไปนะเจ้าหนูน้อย
เจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ คือช่วงวันที่ท่านอาจารย์หยุดไปอะค่ะ ข้าพเจ้าก็โดนกิเลสมาเล่นตั้งแต่วันคืนวันนั้นเลยนะคะท่านอาจารย์ ที่เขาจะไม่ให้นั่ง
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่
ไม่เป็นไรเขาจะมายังไงก็เรื่องเขาเขาต้องมาอยู่แล้วไง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าเรื่องใด นะจะเป็นเรื่องตัวเราเองหรือจะเป็นผู้ใกล้ตัวเรา นะครับหรือญาติสายโลหิต นะครับ อ่าหรือจะเป็นมวลหมู่มิตรเพื่อนฝูงบริวาร นะครับ ตรงเนี้ยเขาจะต้องมาอยู่แล้ว นะครับเราก็มีหน้าที่เดินมรรคแล้วก็ให้รู้เท่าทัน อารมณ์จิต ใช่ไหมรู้รู้เท่ารู้เท่าทัน นะครับอารมณ์จิตที่จะเกิดขึ้นเพราะยังไงก็ต้องเกิดไม่เกิดไม่ได้หรอกไม่เกิดก็ไม่มีการบรรลุ ต้องเกิดนั่นคือบททดสอบ นะครับต้องเกิดก็ต้องผ่านให้ได้นี่คือการข้ามโมฆะ นั่นก็คือบททดสอบนั่นแหละ ที่ทุกท่านจะต้องเจอ เจอน้อยเจอมากก็อีกประเด็นหนึ่ง นะครับเจอมากก็ดี นะครับจะได้แข็งแกร่งเจอน้อยๆไปเจอแรงๆเขาก็โอ้สู้ไม่ไหว นะครับให้เจอเยอะๆก็ดีนะครับเวทนายิ่งแรงกล้ายิ่งดี นะจะทำให้ท่านสามารถแข็งแกร่งได้และก็สู้กับเขาได้อย่างไม่ย่อท้อ นะครับถือเป็นเรื่องดี ถ้าเวทนาจิบๆโอ้สุดท้ายก็ต้องไปเจอหนักอยู่ดี นะสู้เจออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเจอไปเรื่อยๆดีกว่า นะแรงสำหรับผู้ที่กำลังเดินมา แต่ไม่รู้สึกเลยสำหรับผู้ที่บรรลุแล้ว
เจ้าค่ะ
เพราะผ่านมาหมดแล้ว
อืม
จึงดูเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
นะครับ พอเข้าใจไหมแบบนี้
ขอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
นะก็อย่าไปกลัวใดๆทั้งสิ้นนะสิ่งที่จะเกิดต้องเกิด เราหนีไม่พ้นหรอก ตราบใดที่เรายังมีขันธ์ห้าอยู่ ยังครองสภาวะที่มีธาตุอยู่ นะครับดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุยังไงก็หนีไม่พ้นต้องโดนมันยังค่ำนะครับ แต่สิ่งที่เราโดนที่เรากระทำก็ถือเป็นบทเรียนที่จะทำให้ เราสามารถที่จะข้ามพ้นได้กิเลสต่างๆนะ บททดสอบจะมาตลอดนั่นแหละไม่ได้มาแต่เพียง วันหนึ่งสองวัน นะหรือทำเดียวที่ไหนก็มาทุกธรรมนะแล้วก็มาได้ทุกขณะจิต นะแล้วแต่กำลังของมาร แล้วก็กำลังของผู้มีบุญแต่ปางก่อนแล้วก็ความเพียรณปัจจุบัน นะครับว่าใครจะเหนือกว่ากัน แต่เขาก็เป็นวงรอบของเขาเราก็เป็นวงรอบของเราผู้ดำเนินก็มีวงรอบที่จะบรรลุธรรม กิเลสเขาก็มีกำลังที่จะแทรกแซงไม่ให้ท่านบรรลุธรรม ก็ไม่เป็นไรก็สู้กันเด็กก็เจอกันเด็กก็กลัวอะไรครับ ใช่ไหมเพราะนั้นสุดท้ายธรรมะย่อมชนะอธรรมเป็นเรื่องธรรมชาติ นะต้องทำจริงนะถ้าทำปลอมก็แพ้วันยังค่ำ พอเข้าใจแล้วนะแบบนี้นะ
เจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
มีคำถามไหม
ไม่มีค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุก็สร้างความเพียรต่อไปนะอย่าย่อท้อ
เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
ค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ